สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะวันนี้มิวได้มาทำคลิป Pick a Deck ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกแล้วนะคะกับหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้น พูดถึงเราว่าอย่างไรนะคะเขาคนนั้นที่เพื่อนๆถามถึงนะคะเขาเอาเพื่อนๆไปเม้าท์มอยว่าอย่างไรนะคะกับ กลุ่มเพื่อนของเขาหรือว่าคนที่เขาคุยด้วยอะค่ะ ค่ะก็เช่นเคยนะคะการอ่านไพ่จะเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะเป็นผลการทำนายโดยรวมนะคะอ่านมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะมิวก็ขอให้เพื่อนๆ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไปและนำไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะ นำไปเป็นไกด์ไลน์ ในเรื่องราวความรักของเพื่อนๆก็พอนะคะ ค่ะ เพราะว่าการอ่านไพ่นี้ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะถ้าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิว ก็สามารถ add ไลน์นะคะเข้ามาคุยกับมิวได้นะคะมิวได้ทิ้ง ID ไลน์และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วค่ะค่ะและมิวก็ขอขอบคุณนะคะกับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวเสมอเลยนะคะมิวขอขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าการทำนายกันเลยดีกว่านะคะก่อนอื่นนะคะมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงนะคะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะ พูดถึงเพื่อนๆให้คนอื่นฟังว่าอย่างไรนะคะ เขาเอาเพื่อนๆไปเม้าท์มอยอย่างไรนะคะ deck ที่หนึ่งนะคะจะเป็นรถสีทอง deck ที่สองจะเป็นรถสีแดงนะคะ deck ที่สามจะเป็นรถสีน้ำเงินนะคะ ชอบรถสีอะไรนะคะชอบลายไพ่นะคะแบบไหนนะคะก็สามารถเลือกกันได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วนะคะเราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือกเด็กที่หนึ่งนะคะรถสีน้ำเงิน เขาคนนั้นนะคะพูดถึงคุณว่าอย่างไรนะคะเขาเอาคุณไปเม้าท์มอยไว้ว่าอย่างไรนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวจะขอดูก่อนว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นเป็นอย่างไรนะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ The Hermit นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะ9ดาบ Judgment ค่ะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นนะคะคือว่าเป็นเรื่องราวที่ เหมือนต่างฝ่ายก็ต่างสนใจแต่กับเรื่องของตัวเองนะคะ น่าจะใส่ใจแต่กับเรื่องตัวเองแต่ว่า ไม่ใส่ใจของคู่กรณีกันนะคะ ค่ะมีแต่ความคิดถึงแต่ไม่ค่อยแสดงออกกันเท่าไหร่นะคะ The Hermit ก็คือว่ามันนิ่งๆเงียบๆอะค่ะ เขาคนนั้นก็เหมือนเข้าถ้ำไปแล้วคุณก็เข้าถ้ำไปแล้วเหมือนกันนะคะ ค่ะและมันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณนั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกันนะคะ และมันเป็นเหมือน เป็นเวรกรรมอะไรนะคะที่คุณได้มาเจอกับคนแบบนี้ นะคะ คือคนที่ไม่ค่อยใส่ใจนี่แหละค่ะ ทั้งที่แบบว่าคุณเองนั่นก็ คิดถึงเขานะคะคุณเองคุณก็คงไม่ค่อยใส่ใจเขาเหมือนกันนะคะเขานิ่งเงียบก็นิ่งไป ได้แต่ว่ามาคิดอย่างเดียวว่าความสัมพันธ์นี้ทำไมมันเป็นความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดมากอะค่ะ ค่ะเดี๋ยวมี่จะดูต่อนะคะแล้ว ความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะที่มีต่อคุณนั้นเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เดทค่ะ อย่าเพิ่งตกใจเดทนะคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ สี่ถ้วยนะคะ สามถ้วยค่ะ เก้าเหรียญนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะเขาก็คิดว่าคุณเองนั้นก็คงตัดจบเขาไปแล้วค่ะ คุณก็คงเบื่อหน่ายเขาคุณจึงไปอยู่กับเพื่อนนะคะ สามถ้วยนี่ก็คือไปเฮฮาปาร์ตี้นั่นนะคะ เก้าเหรียญนี่ก็คือว่าคุณนั่นคือเป็นคนโสดไปแล้วอะค่ะ เหมือนคุณตัดจบเขานะคะ สี่ถ้วยนี่ก็คุณก็เบื่อหน่ายเขาเหลือเกินนะคะ คุณจึง ตัดจบเขาไปใช่ไหมคะเดทนะคะ อันนี้คือความรู้สึกของเขานะคะ และคุณเองนะก็คงไปสนุกสนานเฮฮาละลากับเพื่อนๆนะคะ ไปอยู่เป็นคนโสดไปแล้ว นี่ความรู้สึกของเขานะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า แล้วเขาคนนั้นนะคะเอาคุณไปเม้าท์มอยกับเพื่อนๆของเขาว่าอย่างไร เอาไปเม้าท์มอยกับคนรอบข้างว่าอย่างไรนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ สองเหรียญค่ะ ราชาถือดาบนะคะ เขาเอาคุณไปม้ามอยว่าอย่างไรคะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ เขาเอาคุณไปเมาท์มอยว่า เขานั้นนะคะยังคิดถึงคุณอยู่นะคะอยากจะเข้ามาอยู่ใน ชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะอยากให้ คุณทั้งคู่เนี่ยกลับมานะคะ ค่ะแต่คุณเองนั่นก็คงตัดจบเขาไปแล้วนะคะมีแต่เขาฝั่งเดียวค่ะ ที่เขายังหลงเสน่ห์ในตัวคุณอยู่เลยเขายังคิดถึงคุณแต่คุณเองนั้นเหมือนไม่เอาเขาแล้วค่ะตัดจบเขาไปแล้ว ค่ะผลการทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่านะคะในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะรู้สึกว่า เหมือนต่างคนต่างนิ่งนะคะไม่มีใครใส่ใจอะไรใครสักเท่าไหร่นะคะและในความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดมากๆเลยนะคะเหมือนเป็นเวรกรรมอะไรที่ต้องมาเจอกับ เขาคนนั้นหรือว่าเขาเองนั่นก็คิดว่าเป็นเวรกรรมอะไรของเขาที่มาเจอกันกับคุณนะคะ ค่ะ และในความรู้สึกของเขานะคะเขาก็คิดว่าคุณนั้นได้ตัดจบเขาไปแล้วนะคะ เด็กก็คือแบบว่าคุณไม่เอาเขาแล้วนะคะ และคุณเองนั่นก็เบื่อเขาไปแล้วคุณจึงไปทำตัวเป็นคนโสดนะคะและไปเฮฮาอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะคะ แต่ความอันนี้คือความรู้สึกเขาใช่ไหมคะแต่คำพูดที่เขาไปเม้าท์มอยกับคนอื่นก็คือว่า เขานั้นคิดถึงคุณอยู่นะคะเขาอยากให้คุณนั้นกลับมาอยู่ในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่คุณนั้นก็ไม่เอาเขาแล้วนะคะคุณตัดจบเขาไปแล้วมีแต่เขาคนเดียวนะคะที่คิดถึงคุณ และยังรู้สึกว่าคุณนั้นมีเสน่ห์ ต่อเขาเสมอเลยค่ะคุณเป็นคนที่มี passion ต่อเขา แต่คุณไม่เอาเขาแล้วอะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขาเมาท์มอยนะคะอุ้ยเด็กนี้ก็น่าสงสารมากเลยนะคะ ค่ะในความสัมพันธ์นี้นะคะจาก ที่มิวอ่านมาแล้วนั้นรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างตึงเครียดนะคะเศร้าๆนะคะ ค่ะเขาเองนั้นเขาก็ยัง มิวคิดว่าเขายัง สนใจในตัวคุณมากๆเลยนะคะไม่อย่างนั้นนะคะเขาจะไปรู้ชีวิตประจำวันของคุณได้ยังไงว่าคุณนั้นไปสนุกสนานกับเพื่อนๆไปแล้วนะคะเขาเองนั้นเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะแต่คุณไม่เอาเขาอะค่ะ ค่ะถ้าคุณนั้นกับเขาสามารถที่จะ กลับมาคืนดีกันได้นะคะคุณก็ให้อภัยเขานะคะแต่ถ้าคืนดีกันไม่ได้หรือว่าคุณ นั้นมีประเด็นอะไรกันก็แล้วแต่นะคะทำให้คุณนั้นรู้สึกแย่คุณรู้สึกว่าไม่อยากกลับมานะคะอันนี้ ก็แล้วแต่คุณนะคะแต่ถ้าคุณคิดว่า อยากจะมีเขาในชีวิตอยู่นะคะคุณก็สามารถที่ว่าจะเป็นคน ติดต่อเขาไปก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าเขาเองนั้น เขาคงไม่กล้าติดต่อคุณหรอกค่ะเพราะว่าเขาคิดว่าคุณนั้นไม่เอาเขาแล้ว แต่ตัวเขานั้นยังคิดถึงคุณอยู่นะคะถ้าคุยกันได้ก็คุยนะคะถ้าคุณคิดว่าไม่เป็นไรจบกันแล้วก็จบไปอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วแต่คุณนะคะแต่ถึงอย่างไรนะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่2นะคะรถสีแดง เขาคนนั้นนะคะพูดถึงคุณว่าอย่างไรนะคะเขาเอาคุณไปเม้าท์มอยอย่างไรนะคะ กับกลุ่มเพื่อนของเขาหรือว่ากับ คนรอบข้างของเขาอะค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวขอดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ The Sun ค่ะว้าว มาสวยเลยนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นเป็นอย่างไรนะคะ เด็กถือดาบนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นนะคะเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ เพิ่งเริ่มต้นนะคะมีความปรารถนาดีๆให้แก่กันนะคะคุณทั้งคู่นั้นต่างก็มี passion มากๆนะคะคุณได้ไปดีลกับคนที่ดูดีมีสไตล์นะคะดูแพงนะคะสวยเลิศหรูนะคะ ถ้า เขาเป็นผู้ชายนะคะคุณก็สลับคำพูดเอาเองนะคะเขาคนนั้นก็เป็นคนที่รอดูดีมีสไตล์นะคะ ดูหรูดูแพงอะค่ะ และในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกว่า ดีน่าขอ ดีมากๆเลยนะคะเหมือนแบบ เลิศเรอนะคะ มีความรู้สึกแบบว่าสนุกสนานเฮฮานะคะใจฟูมากๆเลยนะคะมีความรู้สึกเบิกบานในจิตใจอะค่ะ และในความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะเป็นคนที่แบบ งี่เง่าเอาแต่ใจนะคะอาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะที่ว่าชอบเอาแต่ใจตัวเอง หรือว่าคุณนั้นเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะแต่ถึงอย่างไรนะคะคุณก็มีความสุขกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะแล้วเขาคนนั้นนะคะมีความรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนั้นเป็นอย่างไรนะคะ Hangman ค่ะ The Hangman นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เด็กค่ะ สามไม้เท้านะคะความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อคุณนะคะ พลังงานแรงมากเลยนะคะ ไพ่หล่นกระจัดกระจายเลย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ The Emperor นะคะ ความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อคุณนะคะเขาบอกว่า เขานั้นเสพติดคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะแต่คุณเองนั้น เหมือนคุณไม่เอาเขาอะค่ะเหมือนคุณอยากตัดจบกับเขานะคะอันนี้ในความรู้สึกของเขานะคะเหมือนคุณอยากให้เขานั้นรอไปก่อนไม่ต้องเร่งรีบในความสัมพันธ์นี้นะคะ และคุณเองนั้น เหมือนว่าเขาต้องทำตามคุณด้วยอะค่ะ ค่ะ คุณนั้น เขาเสพติดคุณมากเกินไปนะคะทำให้คุณอยากตัดจบกับเขานะคะเพราะคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้ ชะลอชะลอค่ะอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรมากนะคะแล้วเขานั้น ก็ต้องทำตาม คำพูดของคุณด้วยอะค่ะค่ะเดี๋ยวมี่จะดูต่อนะคะแล้วเขาคนนั้นนะคะเอาคุณไปเม้าท์มอยกับคนอื่นว่าอย่างไร เขาเอาคุณไปเม้าท์มอยกับคนอื่นว่าอย่างไรนะคะ เจ็ดถ้วยค่ะว้าว หนึ่งไม้เท้านะคะ10ถ้วยขอไปค่ะ10ไม้เท้าค่ะ เลขหนึ่งใบนะคะเขาเม้าท์มอยว่าอย่างไรนะคะ สองดาบนะคะ สิ่งที่เขาไปเม้าท์มอยกับเพื่อนๆของเขานะคะกับคนอื่นก็คือว่า คุณนั้นนะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ เขาต้องการเลยนะคะเขาใฝ่หามานานแล้ว คุณมีคุณสมบัติครบถ้วนเลยค่ะอย่างที่เขาต้องการนะคะเขาจึงอยากเริ่ม ต้นความสัมพันธ์นี้นะคะให้มันจริงจังนะคะให้มันจับต้องได้นะคะไม่ใช่เป็นแค่ฝันนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์นี้เขาเหนื่อยมากๆเลย เขาจึงเริ่มลังเลใจแล้วค่ะ ว่าเขาจะเอายังไงดีต่อกันต่อไปกันกับคุณนะคะ โอ้มิวขอไปนะคะต่อปากต่อปาก คือเขาลังเลใจนะคะว่าจะเอายังไงต่อไปดีในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ค่ะพ้นการทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่านะคะคุณทั้งคู่นะคะได้มาดีลกันเนี่ยไปเจอ คนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะมี passion ต่อกันนะคะ ค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ ทำให้ใจฟูค่ะเบิกบานใจมากๆเลยนะคะต่างคนก็ต่าง มอบความปรารถนาดีๆให้แก่กันนะคะแต่ว่าในที่นี้ก็ต้องมีคนที่เอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองก็ได้นะคะ ค่ะและในความรู้สึกของเขานะคะเขานั้นเสพติดคุณมากๆเลยแต่คุณเองนั้นเหมือนอยากจะตัดจบกับเขา เพราะว่าเขาเสพติดคุณมากเกินไปอะค่ะคุณจึงบอกว่าเขาชะลอไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งรีบร้อน และเขาเองนะก็ต้องทำตามคำสั่งที่คุณพูด ทุกอย่างเลย ก็คือว่าคุณต้องบงการในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณเหมือนว่าอยากเจอเขาก็ได้เจอถ้าคุณไม่อยากเจอเขาก็ไม่ได้เจอคุณนะคะ ค่ะ เขาจึงไปเม้าท์มอยกับเพื่อนๆว่าคุณนั้นนะคะ เป็นนางในฝันของเขาเป็นหนุ่มในฝันของเขานะคะเขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้แบบว่าให้เป็นความสัมพันธ์ที่มันจับต้องได้ไม่ใช่ว่าเขาจินตนาการมโนไปเองนะคะแต่เขาเองนั้นเขาเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ เริ่มเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้นะคะไม่รู้มันจะเป็นไปได้ไหมทำไมมันถึงเหนื่อยยากลำบากจังเลยที่จะได้คบหาดูใจกับคุณนะคะทำให้เขาตอนนี้เขาลังเลไปแล้ว เขาไปเล่าให้เพื่อนเขาฟังนะคะว่าเขาลังเลใจไปแล้ว เหมือนประมาณว่าเขาไม่มั่นใจในตัวคุณไปแล้วอะค่ะค่ะพ้นการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสเกินไปนะคะ ถ้าใช้ก็นำไปปรับปรุงแก้ไขนะคะถ้าไม่ใช้ก็ขออภัยค่ะถ้าไม่ใช่ก็ ทิ้งไปนะคะไม่ต้องไปสนใจก็ไปดูเด็กอื่นได้นะคะ ค่ะ แต่ถึงอย่างไรนะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ และขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่2นะคะขออภัยค่ะ deck ที่3รถสีน้ำเงินนะคะ เขาคนนั้นเอาคุณไป พูดว่าอย่างไรนะคะเขาเม้ามอยถึงคุณว่าอย่างไรนะคะให้กับเพื่อนๆเขาหรือคนรอบข้างเขาได้รับรู้นะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวขอดูก่อนว่า เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นเป็นอย่างไรนะคะ The High Priestess นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ สี่ไม้เท้านะคะ สองดาบค่ะ The Fool นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ นี่นะคะ ไม่ชัดเจนนะคะไม่มีสถานะให้แก่กันนะคะนี่นะคะสองดาบและ The High Priestess นะคะ ไม่มีสถานะให้แก่กันนะคะและในที่นี้นะคะอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ว่า มีครอบครัวแล้วนะคะแต่งงานไปแล้วนะคะและอีกคนหนึ่งก็ยังเป็นโสด นะคะยังไม่มี พันธะภาระผูกมัดอะไรกับใครนะคะ ค่ะเป็น ความสัมพันธ์ที่สลับซับซ้อนเหลือเกินนะคะ ค่ะเดี๋ยวเมย์จะดูต่อนะคะแล้วเขาคนนั้นนะคะเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไร เด็กถือถ้วยนะคะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ The Chariot นะคะ 9ถ้วยนะคะความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อคุณ8ไม้เท้านะคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะเขานั้น ชอบคุณมากๆเลยนะคะเขารักคุณนะคะ แต่เขาก็คิดว่าคุณนั้น จะคิดเห็นเหมือนกันกับเขาหรือเปล่านะคะ The Chariot นะคะคุณอาจจะคิดไม่เหมือนเขาก็ได้อะค่ะในความรู้สึกเขานะคะเพราะคุณเองนั้นเป็นเหมือนแบบ ยังเป็นคนที่ เหมือนเจ้าชู้อะค่ะการที่คุณแสดงออกกับเขานั้นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่ friendly ก็ได้นะคะคุณแสดงออกกับเขาอย่างนี้คือคนเจ้าชู้เขาทำกันอะไรประมาณนี้ค่ะแต่เขาเองนั้นนะคะเขาก็อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ มันพัฒนา ขึ้นให้มันจริงจังอะค่ะให้มันเป็นไปได้นะคะคืออยากให้พัฒนาไปเร็วๆหน่อย นะคะแปดไม้เท้าหรือไม่อย่างนั้นนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือเขาอยากจะพูดคุยกับคุณมากๆเลยและเขาก็อยากจะพุ่งชนเข้าหาคุณด้วยอะค่ะ อันนี้คือความรู้สึกของเขานะคะค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะแล้วเขาพูดถึงคุณ ให้คนอื่นฟังว่าอย่างไรนะคะเขาเอาคุณไปเม้าท์มอยว่าอย่างไร เขาเอาคุณไปเม้าท์มอยว่าอย่างไร6เหรียญนะคะ7ดาบนะคะ ราชาถือไม้เท้านะคะว้าว หนึ่งถ้วยนะคะ ว้าววิดวิว รีกราดหน่อยนะคะ ค่ะ เขาเอาคุณไปเม้าท์มอยให้กับคนอื่นฟังว่าอย่างไรนะคะเขาบอกว่า คุณนั้นนะคะเป็นคนที่ใจดีมากๆเลยนะคะ ชอบช่วยเหลือคนนะคะ และเขาเองนั้น เขามันแอบชอบคุณอยู่ ค่ะและเขาก็บอกว่าคุณนั้นนะคะมี passion ต่อเขานะคะ ราชาถือไม้เท้านะคะคุณทำให้เขานั้นมีไฟนะคะ และ ที่สำคัญเลยนะคะเขาบอกว่าเขานั้นรักคุณนะคะเขาอยากจะมาขอความรักจากคุณ อยากจะได้คุณไปเป็นคนรักของเขานะคะคือว่าเขารักคุณอ่ะเขารักคุณจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะผลการทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจนนะคะไม่มีสถานะให้แก่กันนะคะและในที่นี้อาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด แต่งงานแล้วหรือว่าเคยแต่งงานก็ได้นะคะและอีกคนนึงก็ยังเป็นโสดอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะและในความรู้สึกของเขานะคะเขาคิดว่าเขานั้นความรู้สึกของเขาค่ะเขารู้สึกว่าเขานั้นรักคุณ แต่คุณนั้นคงคิดไม่เหมือนกับเขาหรอกคุณคงรู้สึกไม่เหมือนกับเขาเพราะคุณเองนั้นเป็นคนที่ เจ้าชู้ค่ะ ที่แสดงกับเขานั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่ friendly นะคะการแสดงออกมาก็เลยเหมือนว่าคุณนั้นชอบคนนั้นคนนี้นะคะ ค่ะแต่ตัวเขาเองนั้นเขาก็อยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณให้มากๆเลยนะคะอยากจะพุ่งชนคุณนะคะ อยากจะเข้าหาคุณนะคะและอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนา ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ ค่ะและเขาเอาคุณไปเม้าท์มอยกับคนอื่นว่าคุณนั้น เป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยนะคะคุณทำให้เขานั้นมีไฟ ขึ้นมาอีกครั้งเพราะคุณมี passion ต่อเขานะคะแต่เขาเองนั้น แค่แอบชอบคุณนะคะ เขาทำได้แค่แอบชอบคุณ มันประมาณว่าเขาแอบชอบคุณอยู่นะคะ แต่เขาก็เล่าให้คนอื่นฟังอีกนะคะว่าเขานั้นอยากจะมาขอความรักจากคุณนะคะอยากจะมาขอเริ่มต้น คบหาดูใจกันกับคุณนะคะอยากจะ มาบอกคุณว่าเขารักคุณนะคะ ไปเมาส์หมออย่างนี้แล้วทำจริงหรือเปล่าเมื่อไรจะทำนะคะ ค่ะพ้นการทำนายนะคะก็จะมี ประมาณนี้นะคะมิวเองนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เขานั้นไปพูดถึงคุณในทางที่ดีมากๆเลยนะคะถ้าเขา แอบรักคุณอยู่ไม่กล้าที่จะมาบอกรักคุณนะคะ ถ้าคุณรู้สึกเหมือนกันกับเขานะคะคุณก็ไปบอกเขาเลย คุณเดินหน้าไปบอกเขาเลยนะคะความสัมพันธ์นี้จะได้พัฒนา ขึ้นมาสักทีนะคะ ค่ะแต่ถึงอย่างไรนะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย